การบันทึกรายการวันที่สองมกรา มกราคม ขายเชื่อผลไม้กระป๋อง ลังละ เก้าพัน บาท จำนวนสอง สองลัง ให้กับบริษัทกีวีจำกัด โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ลงบัญชีดังนี้ เข้า เข้าไปที่ระบบขาย คลิก Workflow คลิก คลิกที่ Invoice สินค้า คลิกขายเชื่อ คลิกโอเค กด เอฟ สาม เพิ่ม ลงวันที่ คือ ศูนย์สอง ทับ ศูนย์หนึ่ง ห้าสี่ รหัสลูกค้า กด เลือกบริษัทกีวีนะคะ รายการสินค้านะคะ หนึ่งนะคะ ชื่อสินค้านะคะ ผลไม้กระป๋อง ศูนย์หนึ่งนะคะ จำนวน สองลังนะคะ มาที่ด้านล่างนะคะ ดูนะคะว่า รายละเอียดออกมาเป็นยังไงนะคะ เมื่อเราทำบันทึกเสร็จแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ ค่ะ โปรแกรมจะทำการลงรายวันอัตโนมัติให้เรานะคะ กด เอฟ สิบ ค่ะ ในที่นี้เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ กด Escape ออกนะคะ กด Yes ค่ะ <coughs> คือเป็นการนี้จะมีชื่อของลูกค้านะคะ ขึ้นมาที่ณจุดนี้นะคะ แล้วก็กด Escape ว่าออกค่ะ กด Cancel นะคะ ถือเป็นการสิ้นสุดการบันทึกรายวันนะคะ